แต่ ดีแล้วกัน ดีฮะ Come on อันนี้เราอ๋ออันนี้เราเร็วเธอ มีคนอยู่ในพุ่มไม้ปะเนี่ย งออกมาอีกเปล่า นะ พอแรงแล้วพอแรงแล้วไม่พอใจแล้วตอนนี้นะครับตัวละครเรา อ๋อฉันต้องกลับไปที่ร้านแล้วเอ้ย สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า MIDNIGHT POSTMAN นะครับมาอีกแล้ว Midnight อะไรก็ Midnight นะครับตอนกลางคืนอย่างเดียวเลย ไม่เข้าใจว่ามันจะมาส่งของกันตอนกลางคืนทำไมอะนะก็แปลกๆเหมือนกันนะครับไม่เคยเจอเหมือนกันพัสดุที่ส่งตอนกลางคืนนะอืมคือจะส่งแบบค่ำๆอะไรเงี้ยยังมียังพอมีแต่กลางคืนเนี่ย ใครจะมาส่งวะใช่ไหม โอเคเพราะว่าก่อนที่จะเริ่มกันนะครับฝากคุณผู้ชมไลค์และก็คอมเมนต์กันหน่อยนะครับเพื่อเปิดการมาเห็นกับช่องนะไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวดู setting มาหนึ่ง New game อ่ะ ว้าว คืนนี้มันหนาวเหลือเกินนะ ครับ ทำไมฉันต้องทำสิ่งนี้ต่อเหรอ เอ๊ะมันไม่มีเสียงหรือเปล่าวะ เออมีอีกงานหนึ่ง ที่นานมาก อยู่ข้างหน้าประมาณนั้นเออ ผมนะได้ เตรียมพร้อมสำหรับ สิ่งที่ต้องเอาแพ็กเกจไปส่งแล้วนะอืม เวลาไปแล้ว อ่ะ โอ้มีเสียงอยู่ใช่ไหมโอเค ผมก็นึกว่าเสียงมันมันบั๊กนึกว่าจะได้รีเกมแล้ว โอเคเดี๋ยวขอเพิ่ม volume เป็นร้อยเลยแล้วกันนะครับ เพราะมันไม่ค่อยได้ยินเลยเดี๋ยวเพิ่มหูฟังด้วยอ่ะ โอเคอาจจะได้นะคุณผู้ชม now just โอเคผมต้องไปส่ง สินค้าวัสดุนะครับเพื่อที่จะมีชีวิตรอดนะ ถ้าเกิดผมหาเงินได้หนึ่งล้านเยนเนี่ยจากถนนนี้แล้วก็หรือถ้าผมชนะรางวัลลอตเตอรี่เนี่ย อ่า ที่เหมือนตอนแรกมันพูดว่าอะไรถ้าถ้าหยุดอาจจะหยุดทำงานนี้ใช่ไหมถ้าเกิดแบบว่าหาเงินได้เป็นล้านเยนจากตรงนี้หรือว่าถูกลอตเตอรี่นะครับครับผม สาย ว้าวเป็นอีกหนึ่งเกมญี่ปุ่นอีกแล้วชอบมากเลยเกมญี่ปุ่นเนี่ยมัน ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีความใกล้เคียงกับไทยนะครับเพราะว่ามันก็ไม่เชิงใกล้เคียงหรอกแต่ผีญี่ปุ่นเนี่ยนะอย่างที่รู้กันว่าจะเหมือนแบบเป็นผีที่ไร้เหตุผลเว้ยเออ คือเอะอะเอะอะก็จะไอ้นี่ก็จะจะฆ่าก็ฆ่าเลยอ่ะเว้ยว่าไงไซโตคุง อ่านายมาถึงแล้วสินะเอาละมาทันทันทุยมาทันเวลาพอดีเลย สวัสดีตอนค่ำครับคุณฮิโรโนะซัง ว่าแต่ งานคืนนี้เป็นไงบ้างครับ อืมก็เหมือนเดิมทุกทีนั่นแหละเอาแพ็กเกจนี่แล้วก็เอาไปส่งให้ลูกค้าของเราซะนะ อ่าที่อยู่เนี่ยก็คือคุณฮาชิโมโตะโดริสิบเอ็ดนะอืม ออกจากร้านแล้วก็เออ เดี๋ยวทำไมมันซับมันไววะ ไม่ต้องหรอกฉันรู้เมืองนั้นอ่ะเออผมรู้จักเมืองนั้นครับเออไม่ต้องหรอกเออ the package ถามเกี่ยวกับ คืออ๋อต้องต้องไปแกะที่อยู่เองชิบหายเอาแพ็กเกจกันแล้วกัน แล้วต้องเออคุณเออต้องระวังแพ็กเกจสินค้านี่ไหมครับ อืม ก็ไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายหรอกนะแบบว่าไม่เปราะบางอ่ะมันเป็นเพียงขนมขบเคี้ยวก็ทำให้แน่ใจว่ามันยังกลายเป็นชิ้นเดียวอยู่นะก็คือไม่แตกละเอียดใช่ไหม อ่าโอเคครับผม อ่าแล้วก็ผมอยากจะพูดอะไรนิดนึงนะฮะได้ไหม ไม่ต้องหรอกพวกเราเขารู้อยู่แล้วเออว่ามันมาจาก ยู เอส นะอ่าไม่ต้องพูดอะไร โอเครับทราบถ้างั้นเดี๋ยวผมกลับมานะฮะ ดูแลตัวเองด้วยนะไซโตคุงแล้วก็อย่า กูเกลียดเกมที่ซับหายไปเร็วมาก <laughs> ไอ้มึงช่วยหาทำซับให้มันหายช้าๆหน่อยได้ไหมวะ ว่าแต่เขาบอกว่าสิบเอ็ด เย็ดโซนนั่นเหรอ Holy moly คือต้องเดินโอ้ยเออไม่ต้อง มันบอกว่า ถ้า เพียงแค่บอสของฉันอนุญาตให้ฉันใช้รถคันนี้แล้วก็ จักรยานได้ไหมอะจักรยานนะ จักรยานก็ไม่ได้รู้ไหมว่ามันอันตรายขนาดไหนอะคุณบอสฮะ อย่าให้กูเดินไปนะ โอ้โหแต่ละที่แต่ละทางนู้นไปไม่ได้นอนนะครับ ต้องไปทางนี้เหรอ แต่ไปดีวะเอ้าติดโอ้แล้วมันวิ่งไม่ได้ได้ไงผู้ชม คือบอกเลยว่ามันเดินช้ามากฮะ ดูดิ กว่าจะไปถึงแต่ละที่นะครับต่อ โอเคขออภัยล่วงหน้าเลยถ้าเกิดมีเสียงฝนหรือว่า เสียงเอ้ยลองดิเอ้า ทางต้องหันหลังกลับ ขออภัยล่วงหน้าถ้าเกิดมันมีเอ่อเสียงช่างก่อสร้างนะครับอย่างที่รู้กันนะครับบ้านหลังที่ผมเคยถ่ายเมื่อหลายคลิปที่แล้วตอนต้นคลิปนะเขากำลังรีโนเวทบ้านนะครับน่าจะขายไปแล้วอะไรประมาณนั้น อ่า cashier by day carry by night อ่าตอนกลางวันคือทำงานเป็นแคชเชียร์ว่ะกลางคืนเป็นคนส่งพัสดุ เออทำไมคนเราต้องทำงานด้วยนะ ไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นบนโลกนี้ที่จะต้องทำเงินเพื่อมีชีวิตรอดสักหน่อยใช่ไหมมีแต่มนุษย์นี่แหละเนาะ ต้องทำงานนะครับ เออจริงๆอย่างว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ฉลาดเลยสร้างระบบ เอ่อพวกนี้ขึ้นมาโอเครถไฟแม่นี่เนาะ เลยสร้างระบบเพื่อที่จะเอ่อใช้เงินในการซื้อของนะครับ ผู้คนบางคนเนี่ยก็ enjoy กับงานของตัวเองนะ พวกแปลกประหลาดจริงๆเป็นคนแปลกๆอะว่าแต่เล่นแมวได้ไหมฮัลโหลเจ้าเหมียว อุ้ยมันเป็นแมวที่ดีน่ารักนะเนี่ยถึงจะเป็นแมวที่ทรงพิกเซลหัวริมเหลี่ยมลิ้มลิ้มนะ <laughs> หน้ามันเหมือนแมวที่ถูกสตาร์ฟเอาไว้อะ โอ้ชอบเหรอ อะไรอะ อุ้ย น่ารัก อะไร อยู่ๆก็มีเพลงขึ้น โอเลยฉันต้องไปแล้วล่ะเจ้าเหมียวเจอกันนะ น่ารักจริงๆเลยเจ้าแมวแหมเจอแมวในเกมไหนมันอดเล่นด้วยไม่ได้เลยนะเล่นอีกทีได้ไหม ไม่ได้แล้วว่าต้องไปแล้วว่ะตัวละครเราบอกที่เพลงมัน เพลงมัน ซึมคืออะไรวะ อันนี้หรือเปล่า เออเฮีย time to knock โอเคถึงเวลาเคาะแล้วว่าถึงแล้วนะฮะ โอเค เข้าไปนะฮะ What ฮัลโหลโย่ว้าวเซ่ <coughs> อะไรเรากำลังเคาะประตูเลยอะครับ แล้วโผล่มาจากไหนครับเนี่ยเดี๋ยวอ๋อตัดหญ้าอยู่ตัดหญ้าเวลาเนี้ยนะ เออสวัสดีตอนเย็นครับผมท่านตอนค่ำนะ อืม อันนี้ของคุณครับ ได้มาสายนะ ท่านสั่งเมื่อชั่วโมงที่แล้วแล้วนะอืมขอโทษครับเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะ เอ่อ shift just start stop for a cat อ๋อหยุดเล่นแมวกับ road to เอ่อ slippery นะครับถนนมันเงียบเหงาหรืออะไรอย่างงี้เอาเป็นนี่ละกัน shift เพิ่งเริ่มงานการส่งเพิ่งเริ่มอะฮะ นี่คือเอ่อเป็นการส่งสินค้าครั้งแรกของผมนะครับในคืนนี้ผมเพิ่งเริ่มงานเองอ่า อ่ะ แล้วนั่นคือสิ่งที่นายจะบอกคืออะไรอ่ะเป็นข้อแก้ตัวของนายเหรอไม่ใช่ครั้งแรกที่นายมาสายสินะ โอ้โห ผมเข้าใจครับท่านแต่ว่าเออผมแค่ทำให้แน่ใจว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับผม เออนายต้องทำให้ดีกว่านี้ What I'm not paying for cold food ฉันจะไม่จ่ายค่าสำหรับอาหารเย็นหรอกนะเออไม่จ่ายตังค์เพื่อซื้ออาหารเย็น แบบอาหารที่มันเย็นแล้วไม่ใช่หมายถึงอาหารตอนเย็นนะอืม เออมันไม่ใช่อาหารครับท่านมันคือเออเป็นแพ็กเกจเป็นออเดอร์ของคุณน่ะ มันไม่ใช่ประเด็นแค่ยา ตับมึงหายไปอีกแล้วแค่ยาอะไรสักอย่างหนึ่งอย่ามาสายอีกอะไรอย่างงี้เหรอโอเค นี่ก็คนมันเล่นแมวอยู่อ่ะไม่อยากจะอ้างหรอกนะแต่ว่าแมวน่ารักกว่ามึงเยอะตะแก่หัวงอกเอ้ยกูกลับบ้านละ เออบางคนเนี่ยก็ เป็นอะไรนะ เป็นไปไม่ได้เลยที่พูดดีๆด้วยนะ บางคนไม่ใช่แบบมีเป็นเขาเรียกแง่บวกครับอืม ไม่ใช่คนที่จะเป็นไปไม่ได้ที่จะ make fun make happy make friend ด้วยนะ แล้วก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องหาเหตุผลมาเสมอ แต่ตอนคอเรามันขี้บ่นเนาะ เอ่อฉันแค่หวังว่าฮิราโนะซังเนี่ยจะไม่ผิดหวังในตัวฉันนะ ตายแล้วเออเขาเป็นคนเดียวที่ฉันสามารถพูดคุยด้วยได้อ่าฮิราโนะซัง คือคนดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไปดิน้อง แต่โซนนี้ก็ดูไม่น่าจะมีผีหรอกหรือเปล่านะแต่ก็ไม่แน่นะมันมืดนะมาส่งของคืนก็ อาจจะเจอเจอกันได้นะครับ อืม อืม เอาละ สวัสดีครับฮิราโนะซังทำไมทำหน้าไงนะ อืมหน้ากดส้นตีนดีนี่ฮิราโนะซัง เอาละขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม ฮิราโนะซังผมกลับมาแล้วครับจากการส่งของนะ โอ้เป็นไงบ้างอะยาโอเคหรือเปล่า ก็โอเคแล้วครับแต่ลูกค้าดูเหมือนจะไม่ค่อย happy เกี่ยวกับการที่ต้องรอนะครับ เอออย่าห่วงเรื่องนั้นเกี่ยวกับการสายเลยการ delay นะครับ พวกเราเนี่ย เขาเรียกอะไรนะมีพนักงานนิดเดียวนะเออพนักงานเราไม่พออยู่แล้วอ่ะ อันนี้อีกอันหนึ่งเอาไปเลย ที่อยู่ก็คือฮาชิโมโตะโดริที่สี่นะอ๋อฮาชิโมโตะโดรินี่คือเป็นชื่อถนนหรือแบบอะไรพวกนี้เหรอ สี่นะครับ โอเคครับรับทราบ เอาแล้วมาเจอกันนะไซโตะครับขอบคุณมากฮะ ไปละ ไปแล้วเด้อฮิราโนะซัง ยังดีนะเนี่ยอย่างน้อยในที่แห่งนี้ก็ยังมีฮิราโนะซังที่เป็นมนุษย์อยู่นะครับ ที่กูเบื่อมากเลย My leg feel อ่าดูเหมือนว่าขาผมจะรู้สึกหนักทุกก้าวที่เดินเลย บางทีผมควรที่จะออกจากงานนี้ก่อนที่มันจะกลืนกินผมกลืนกินชีวิตผมนะ ไฟมันดับปะ อ๋อ ผมระเบื่อจริงๆเลยแบบว่าเขาก่อสร้างอ่ะแล้วเวลาอัดคลิปเกมอ่ะไม่รู้ว่าเสียงมันมาจากก่อสร้างหรือมาจากเกมเว้ย พากูหลอนนะเนี่ย บ้านหลังนี้นะ ฉันผมรู้จักเขานะเออเธอเอ่อขอให้มาส่งแพ็กเกจที่สวนหลังบ้านใช่ไหมโอเค นี่เหรอ ฮัลโหลครับ เฮ้ย ใครเนี่ย ขออนุญาตเลยเอ่อสแกน คุณเคยฝันถึงผู้ชายคนนี้บ้างไหม What ไม่เลยสักนิดทำไมกูต้องฝันถึงผู้ชายด้วยอ่ะ กูกูกูไม่ได้ชอบผู้ชายด้วยกัน <laughs> ฝันถึงทำไมอ่ะตรงนี้เหรอโอเคได้ได้ได้ มีใครเข้ามาข้างหลังไหมเนี่ยไอชิบหายเอ้ย นะ โอเคเธอยุ่งอยู่เสมอนะคนนี้โอเค แล้ว มีบันไดตรงนี้เพื่ออะไรก่อนเนี่ยฮะเนี่ย เดินขึ้นไปอ่ะคุณผู้ชมลองดูเราเป็นเจ้าของที่นี่อ่ะเดินตุ๊บ อืมวิวข้างหลังกำแพงนี่ก็สวยดีเหมือนกันนะว่าแต่ไปไหนวะเนี่ยข้างหลังมันจะมีอะไรอ่ะ เธอยุ่งเสมอโหขอเจอผู้หญิงหน่อยก็ไม่ได้นะครับ แม่งเจอแต่ผู้ชายให้กูมีกำลังใจในการทำงานหน่อยไม่ได้เหรอ อืม เสียวๆเดินอยู่แล้วเจออะไรบางอย่างอะนะคุณผู้ชม ดีดิ เอาละไปโอโฮม เหมือนดูแบบว่าอนิเมะญี่ปุ่นหรือป่ะอย่างเงี้ยแต่เวลาแบบเดินอะตอนกลางคืนแบบแล้วก็มีมีเพลงขึ้นเพลง โอ พี แบบเปิดเปิดฉากแล้วก็ตัวละครหันมองกล้องซิมอะไรเงี้ยสักเรื่องหนึ่ง หลายเรื่องเลยแหละที่เป็นฉากแบบนี้เดินผ่านอะไรเงี้ย เออจริงดีนะ ชอบความเป็นญี่ปุ่นเหลือเกินเฮ้ยปีหน้าผมมี plan จะไปญี่ปุ่นนะฮะแม่ชวนไปญี่ปุ่น ยอดไปเลย อยากไปญี่ปุ่นมานานแล้วโอเค Take this to the house นะครับเอาสิ่งนี้ไปที่บ้านด้วยนะแล้วก็เอ่อ at the end of the brotherhood เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่ที่ปลายหมู่บ้านนะอ่าโอเคโอเคเอาสิ่งนี้ไปที่บ้านที่ปลายหมู่บ้านได้นะครับที่อยู่คือฮาชิโมโตะโดริยี่สิบสามนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมเอาอันที่สามไปส่งเดี๋ยวนี้แหละฮะ โอเคไว้เจอกันนะไตโตะ ครับขอบคุณมากครับว่าแต่ซับสุดท้ายมันจะรีบปิดไปไหนมึงให้กูกดคลิกเพื่อปิดซับเองได้ไหมนะฮะทำไมมึงต้องเป็นคนปิดให้กูโว้ เชดโดไกลจัด ตรงนี้ไปได้ปะ แว้นไม่อยากแว้นว่ะ ถ้าได้มอไซค์แว้นนะรับรองจะไม่มีใครมาทำร้ายผมได้แน่นอนนะ ไปได้ไหมไปไม่ได้อยู่ดีว่ะ เสียงอะไรวะเสียงข้างนอกกูใช่ไหม แม่ง หลอนเสียงมากเลย อืม เอ่อ Do I even have dream anymore just about loot time ไม่ฝันถึงเรื่องนั้นอีกเลยนะถ้าเกิดฉันหายตัวไปเนี่ยเออฉัน จะมีใครกว่านานไหมกว่าจะมีคนรู้ว่าฉันหายไปเนี่ยอ้าวแล้วมึงพูดเป็นลางทำไมเนี่ย เหมือนประมาณว่าพระเอกเคยฝันว่าเออแบบว่าถ้าเกิดฉันหายไปจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย เคยนึกเคยฝันมาก่อน ก็ เดี๋ยวก็ได้รู้ว่าจะมี บางทีฉันอาจจะกลายเป็นผีไปแล้วก็ได้เออใช่ มึงหยุดพูดดิ อ่ะฮะ just a drifting around แปลว่าอะไรวะไม่รู้เลยอะไร ดิฟเหรอขับรถดิฟเหรอ <laughs> เออคืนนี้มันทำให้ฉันสงสัยว่าฉันเคยมีชีวิตจริงๆหรือเปล่าอ่ะ ครับหยุดพูดได้แล้ว หลอน แมวไปแล้วฮะ เฮ้ย อะไรวะ เพลง ใครมาสีไวโอลินตรงนี้เหรอ แมว โอ้นายอีกแล้วเหรอ เจ้าเหมียว เล่นอีกทีได้ไหม ถ้าไปอยู่ดีเพลงมันขึ้นวะ เจ้าเหมียวฉันไม่อยากไปแล้วว่ะ หรือเมื่อกี้มันเห็นอะไรแต่ผมไม่ได้สังเกตเหรอ ผมไม่ได้จ้องขนาด What หรือเพลงประกอบซาวให้ขนลุกเฉยๆจริงๆแล้วไม่มีอะไร อืมผมไม่เคยมาส่งของตรงบริเวณนี้มาก่อนเลยนะ นั่นสินะ เอ่อปกติผมจะส่งแค่บ้านหลังเดิมๆทุกคืนนะนะ ครับ แต่ ตึกนี่มันน่ากลัวดีนะ มันเป็นบ้านมันเป็นคอนโดไม่ใช่เหรอแล้วถ้าเคาะข้างล่างแล้วใครจะมา ฮะ แต่ ดีแล้วกัน ดีฮะ Come on อันนี้เราอ๋ออันนี้เราเร็วเธอ มีคนอยู่ในพุ่มไม้ปะเนี่ย งออกมาอีกเปล่า ฮะ พอแรงแล้วพอแรงแล้วไม่พอใจแล้วตอนนี้นะครับตัวละครเรา อ๋อฉันต้องกลับไปที่ร้านแล้วเอ้ยเฮีย <laughs> มึงคว้าคอกูเลยเหรอ แม่ง โอ้ยขอโทษที่ทำให้นายรอน่ะ ครับ เออ ฉันไม่ได้ยินเสียงนายเคาะน่ะ พื้นที่หนาวขนาดนี้ก็ยังออกมาข้างนอกอีกอย่างนั้นเหรอฮะอืม เติมเพราะมึงอะแหละ มันเป็นส่วนหนึ่งของงานนะครับ อ๋อฉันรู้สึกแย่เลยนะ นายจะต้องตัวแข็งแน่ๆเข้ามาก่อนสิมาอุ่นร่างกายหน่อย เฮ้ยไม่ไปไม่ไป เออแค่เอาของนี้ไปก็พอครับแล้วก็ผมไปดีกว่า ให้ฉันเอาชาให้เธอเอ้ยให้ให้นายหน่อยเถอะนะ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันทำได้นะ Holy shit อืมไม่ดีกว่าผมว่าผมกลัวนะมียอมรับปฏิเสธและก็ลังเลนะเอ๊ะ ถ้าเราปฏิเสธเราจะตายทันทีหรือเปล่าอ่ะ ไม่ดีกว่าเดี๋ยวผมโดนตุ๋ยตูดนะผมรู้คุณจ้องอะไรดูสายตานั่นสิ คุณคิดจะเล่นผมใช่ไหมเนี่ยไม่ดีกว่าครับ เอ้ยแค่ห้านาทีนะนะนายจะได้รับเงินมากกว่านั้นนะไม่สนใจเหรอนี่ผมว่ามันแปลกๆมันขยักขยอแปลกๆไม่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 เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดอย่าไม่เอาฝ่ายพ่อมึงแล้วให้กูปฏิเสธทำไมถ้ามึงตอบฝ่ายอ่ะฮะมึงให้กูปฏิเสธทำไม บางทีคุณอาจจะพูดถูกนะ เข้ามาก่อนสิ มึงไม่แปลกใจเหรออยู่ดีโดนชวนเนี่ยมึงโดนอัดตูดแล้วน้องโอ้โห จะเพลงขึ้นโทษอีกครั้งหนึ่งนะโทษขอโทษอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะที่ทำให้นายรอในที่ที่หนาวขนาดนั้นน่ะ ครับ กูไม่เคยพูดว่ากูชื่อไซโตะมันบอกว่า นายบอกว่านายชื่อไซโตะใช่ไหม กูไม่เคยพูดนะเอ้าตัวละครเราพูดเหรอเย่ ฉันชื่อ โอกาอืม ครับ เอ่อไม่คิดว่าพวกเราเคยเจอกันมาก่อน กินทำเหี้ยอะไรเรา เดี๋ยวมึงโดนวางยาไซโตโอ้มึงโง่หรือเปล่าเนี่ยมึงโดนแล้วมึงโดนแล้วมึงตื่นมามึงเสียตูดแน่มึงโดนแล้ว ตัดกันไม่หยุดเลย ที่ โอเค เออ เอองานนี้เนี่ยแทบไม่มีเวลาให้พักเบรกเลยใช่ไหมล่ะ ครับ ก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ก็คุณตื่นมาด้วยความเหนื่อยล้าแล้วก็กลับบ้านด้วยความเหนื่อยล้าประมาณนั้นนะฮะ แล้วระหว่างนั้นล่ะ ผู้คนที่มองนายล่ะ อืมก็เหมือนกับผมไม่มีตัวตนแล้วครับก็แค่เป็นเจ้าหน้าที่ขนส่ง ก้มหน้าทำงานไปแล้วก็ออก โอ้ยเขาเป็นคนที่เข้าใจฉันจริงๆอะ ว่ากำลังโดนล่อลวงหรือเปล่าวะ เคยถามตัวเองบ้างไหมว่าเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไรไม่ใช่เคยถามตัวเองบ้างไหมว่านายจะทำสิ่งนี้ได้นานขนาดไหนนะ ทุกคืนครับ แล้ว นายเป้าหมายของนายแหละน่าจะประมาณนี้ป่ะ What keep you going นายจะไปที่ไหนจะมุ่งหน้าไปที่ไหนก็คือน่าจะเป้าหมายของนายล่ะ เอ่อ อ๋อนิสัยความกลัวแล้วก็ที่เช่า นั่นไม่เรียกว่าการใช้ชีวิตหรอก แล้ว อะไรเขาเรียกนะแล้วมีอะไรอีกล่ะครับ แต่บางอย่างที่ดีกว่า แต่ว่ามันไม่ได้มาหานาย อ่านายต้องเป็นคนที่ก้าวเข้าไปก้าวแรกด้วยตัวเอง ดูเหมือนคุณพูดว่าเอ้ยเหมือนเหมือนคำพูดของคุณเนี่ยจะ อืมจะถูกนะจะเข้าใจมันนะ อ่า พอดีฉันก็ มีกำลังและโอกาสเสนอให้กับนายด้วยนะ เอาเบอร์ของฉันไปสิ อ่ะนี่เอ่อเพนปากกานะครับอยู่ข้างหลังนายนะ โอเคครับ โอ้ย โอ้ เออปากกาพ่ออยู่ข้างหลังก็แตกเลย ถึงข่าวเจ้าหน้าที่ขนส่งจดหมายท้องถิ่นได้หายตัวไปในกะกลางคืนตำรวจกำลังสำรวจความเป็นไปได้ ว่าแล้ว อ่านไม่ออกน้องญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหเป็นข่าวอะไรที่อย่าง จบแล้วเหรอ เนี่ย ending หนึ่ง of หนึ่งอ้าวก็มี ending เดียวดิใช่ไหม งั้นก็มี ending เฉพาะที่กูตายอะเลย เอ้า Holy แม่งหายไปแล้วหัวแตกเลย อะไรจบแล้วเหรอ โอเค มันมีแค่ ending เดียวครับคุณผู้ชม ไม่น่ามี ending มากกว่านี้แล้วล่ะ เอาล่ะ เอาเป็นว่า นะฮะ ก็สำหรับเท่านี้แล้วกัน MIDNIGHT POSTMAN นะครับ สั้นๆเลยนะครับ โอ้โหลาผมหายไปหลายวันเลยนะ พอดีว่าติดธุระนิดหน่อยแล้วก็มีปัญหานะครับ ปัญหาเอ่อเกี่ยวกับการนอน ผมนอนมั่วเวลานะครับ ประมาณนั้น ก็เลยนอนไม่ค่อยพอนะครับ โอเค ถ้างั้นขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใช้เดินลิ้นกูเป็นอะไรวะเนี่ย หิวข้าวแล้ว ถ้าใครชอบแล้วก็ฝากไลค์แชร์ subscribe ไปด้วยนะครับ มีอะไรคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะฮะ มีเกมแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเหมือนกันนะครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาเม้นนะครับ รู้สึก ยินดีมากที่มีคนมาเม้นให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมาก appreciate it บ๊ายบาย
내가 당신 곁에서 손을 잡아줄게요. 다시 돌아와 나를 품에 안길 바래요. 맘이 아파서 또 슬퍼서도 함께 있는데 나를 기억해줘요. 판타지 테이, 판타지 테이.